สวดมนต์สวดมนต์ก่อนนอนบทสั้นๆสวดเพื่อเปลี่ยนชีวิตนุนนำชีวิตให้ดีขึ้นสวดทุกคืนก่อนนอนชีวิตเจริญมากยิ่งขึ้นบทสวดมนต์ก่อนนอนสั้นๆถ้าพร้อมแล้วเริ่มสวดกันเลยใช้สองมือประนมแล้วทำจิตใจให้สงบจากนั้นให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตั้งจิตตามบทส สวดมนต์ก่อนนอนดังต่อไปนี้บทสวดมนต์ก่อนนอนอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภะวันตังอภิวาเทมิกราบหนึ่งครั้งสวากขาโตภะวตตาธรรมโม ธรรมมังนมัสสามิกราบหนึ่งครั้งสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังคโคสังคังนามามิกราบหนึ่งครั้งพุทธบูชามหาเตชะวันโตขาพเจ้าขอบูชาพระพุทธขอให้ขาพเจ้ามีเดชเดชะธรรมะบูชามหา ปัญญาวันโตข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญา อันยิ่งใหญ่สังฆบูชามหาโพคะว่าหูข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยะสมบัติติโลกะนาถังระตะนัตยังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งส3มสพภูมิ ปันธามิเจติยังสัพพังสัพพัตฐาเนสุปฏิตะทิตัง สารีริกธาตุขอบูชากราบไหว้พระสถูปซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆมหาโพธิงชินะโยจพุทธรูปังสกะลังสทาขอบูชากราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์และตนพระศีมหาโพธิ์ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ ตาเจ้าตราสัสูลทิสาทิโสเอหิภูมิโมโอมมะภูมิมาอาคัตฉันตุข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีและพระแม่ งคาทุกทิศทุกทางทั่วสากลพิภพมนุษย์สานังสหายังปิโยเทวาสีหาราชาเอหิจิตังปิยังมะมะขอมนุษย์ทั้งหลายองค์เทพเทวาทั้งหลายสัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลายจงมีจิตที่เป็นมิตรสามคัคคีกับข้าพเจ้าด้วยเทิน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้คอยทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอยทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกายสุขใจตลอดไปค่ะ